สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน วันนี้เนะก็ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่ที่บ้านนี่แหละ แล้วก็ทยอยส่ง ของที่หลายๆท่านนะคะ สั่งสินค้าจากที่ร้านเนาะ ก็ทยอยส่งไปให้ทุกท่านแล้ว ส่วนใครที่สั่งผลิตภัณฑ์อยู่ ก็ยังสั่งได้ต่อนะคะ เพราะว่าแม้ว่าขนส่งใหญ่เนี่ยจะหยุดเนาะ แต่บางขนส่งบางขนส่งก็ยังส่งอยู่นะคะ ก็สามารถสั่งมาได้ทุกคน อ่ะ วันนี้หน้าหน้าเต็มจอเลย <laughs> เดี๋ยวจะขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัย งานวิจัยเกี่ยวกับมะเร็งนิดนึงนะทุกคน เอ่อ สำหรับใครที่สอบถามเกี่ยวกับงานวิจัยมะเร็งนะ เบต้ากลูแคนเนี่ย จริงๆแล้วมีเยอะ เยอะงานวิจัยมากเลยนะ เอาเบต้ากลูแคนก่อนแล้วกันเนาะทุกคน เพราะว่าหลายคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับ มีมีหลายคำถามที่เป็นมะเร็งมานะ เป็นมะเร็งระยะกระจายระยะสุดท้ายอะไรแบบเนี้ย นะคะ ซึ่งเนจะบอกแบบนี้นะ เอ่อ เขามีการทดลองด้วยการใช้เบต้ากลูแคนเนาะ กับคนที่ทำเคมีบำบัดอะค่ะ อันนี้มันเป็นงานวิจัยที่ใช้คนเป็นๆนะทุกคน ซึ่ง ซึ่งอันนี้มีมีเยอะมากในงานวิจัยเนาะ เดี๋ยวนี้จะสรุปให้ฟัง แล้วจะบอกแบบนี้นะคะว่าไม่ไม่ได้แต่ในงานวิจัยนะทุกคน กับตัวคนเป็นๆจริงๆอะค่ะ เวลาใช้อะ มันจะเกิดอาการที่เรียกว่า ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวของเราอะไม่เกิดปัญหาค่ะ อันนี้ในตัวเบต้ากลูแคนนะทุกคน ได้เจอหลายเคสแล้ว อย่างเคสล่าสุดของคุณโสภาศรีจันทร์อย่างเงี้ย เวลาเขาใช้เบต้ากลูแคนนะ เขาให้เคมีบำบัด เขากินคีโมแบบเป็นเม็ดๆเนี้ยเนาะ เขาก็จะไม่ค่อยมีผลข้างเคียง ซึ่งในงานวิจัยนะคะ ของเบต้ากลูแคนเนี่ย อ่ะ เขามีการวิจัยเนาะว่า เวลาคนใช้เบต้ากลูแคนแล้วไปทำเคมีบำบัด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ช่วยลดผลข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัด ได้สูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเวลาคนที่จะทำเคมีบำบัดจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ผมร่วง เล็บดำ มีแผลในปาก ปริมาณเม็ดเลือดลดลง คนที่ทำเคมีบำบัดเนี่ยจะมีอาการเหล่านี้ทั้งหมดเลยเนาะ รวมถึงภาวะที่เป็นแผลในกระเพาะ เพราะว่าเยื่อบุผนังกระเพาะเนาะ เยื่อบุผนัง เวลา เวลาบางคนต้องกลืนอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเกิดการเป็นแผลได้ ซึ่งการใช้เบต้ากลูแคนเนี่ยมันช่วยลดอาการพวกนี้ได้ค่ะ ในงานวิจัย งานวิจัยในผู้ป่วยมะเร็งที่เข้ารับการรักษาด้วย โดยดูอาการผลข้างเคียง อาการเยื่อบุช่องปากอักเสบ และอาการท้องเสียที่ใช้ร่วมกับเบต้ากลูแคน พบว่าช่วย ช่วยลดผลข้างเคียงได้ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนที่ไม่ได้ใช้ก็มีการเปรียบเทียบกันเนาะว่า ก็มีอาการที่บอกไปอะเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรา หรือญาติเนาะที่จะ ที่จะต้องทำเคมีบำบัดที่จะรักษาเรื่องของมะเร็งเนี่ย สามารถใช้ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยควบคู่ไปกับการ ไปกับการเข้ารับการรักษาได้เลยนะคะทุกคน แล้วเวลาที่เรากินร่วมกับกับการรักษาเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดผลเสียเนาะ เพราะอ่าอย่างเนเคสที่เห็นเห็นชัดๆก็คือคุณโสภาเนี่ย เขาเคยไม่กล้ากิน เพราะว่าหมอบอกว่าเวลาไปทำเคมีบำบัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ไปกินอาหารเสริมสารสกัดหรืออะไรใดๆนะ เขาก็เชื่อเขาก็ไม่กินนะ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวขอเช็คเสียงนิดนึง อ่ะพอเขาเขาก็เชื่อเขาไม่กินผลปรากฏว่าเขาก็เล่าอันนี้ฟังนะว่าแบบ โอ้โหเหนื่อยมากเลยเหนื่อยแล้วก็มีอาการที่แบบว่ามันหมดแรงเนาะมันเหนื่อยมันเพลียอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกเขาไม่เชื่อหมอแล้วเพราะว่าเขาเขาเคยกินแล้วเขาไม่เหนื่อยไม่เพลีย เขาก็เลยกลับมากินเบต้ากลูแคนนะ แล้วเขาก็ไม่เหนื่อยไม่เพลียซึ่งเนจะบอกให้นะคะเวลาเราไปหาหมอนะหมอเนี่ยทุกคนต้องรู้นะหมอเนี่ย เขาเก่งในเรื่องของการที่จะรู้จักยาตัวไหนที่จะไปฆ่าเซลล์มะเร็งเนาะแต่เขาไม่ได้รู้จักวิธีการปกป้องเซลล์ในร่างกายค่ะ ว่าเวลาเราเจอเคมีเจอพิษพิษจากอาหารหรือแม้แต่ความเครียดของเราเราพักผ่อนน้อยเนี่ยทุกคนรู้ไหม สิ่งทั้งหมดที่เราพักผ่อนน้อยที่เรากินอาหารเกินกินแป้งกินน้ำตาลกินของที่มันไม่มีประโยชน์เนาะ รวมถึงความเครียดเนี่ยมันทำให้เกิดพิษกับเซลล์ เวลาเรากินสารสกัดอะค่ะอย่างเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาไปช่วยลด พิษที่จะทำให้เกิดปัญหากับเซลล์เนาะ เขาช่วยลดแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะ พอเราเซลล์เนี่ยไม่เจอพิษไม่เจอสิ่งที่ไปทำลายเซลล์ให้มันพังเร็วเสื่อมเร็วแก่เร็วนะ มันก็จะชะลอวัยอะ เบต้ากลูแคนก็จึงเป็นสารสกัดที่ช่วยชะลอวัยด้วยสำหรับใครที่กินอยู่แล้วนะ ผมเนี่ยจะไม่ค่อยงอกหรอกทุกคนแล้วก็เขาจะไป activate stem cell ก็คือตัว ไขกระดูกมันจะไขกระดูกของมนุษย์เราเนี่ยจะเป็นแหล่งผลิตเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดเนาะ แต่พอไขกระดูกเราฝ่อซึ่งมันฝ่อมาจากการที่เราเสื่อมเรามีอายุมากขึ้นเราขาดสารอาหารหรือแม้แต่คนที่ไปเจอเคมีบำบัดอะค่ะ ก็จะเกิดสภาวะของ การผลิตเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพคนทำเคมีบำบัดก็จึงเจอปัญหาเอาเม็ดเลือดขาวต่ำมากเนาะหรือภาวะที่เลือดจางอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยงานวิจัยของเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาช่วยเรื่องที่เนกล่าวไปเนาะและนอกจากนี้ในผลิตภัณฑ์ที่เนขายนะคะเขาก็ยังเอาตัวแคปซูลเนี่ยไปวิจัยเนาะว่ามันช่วย ทำปฏิกิริยายังไงกับมะเร็งก็คือมันไปเสริมประสิทธิภาพเม็ดเลือดขาวช่วยจับกินเซลล์มะเร็ง สรุปงานวิจัยก็คือมันไปช่วยทำให้เซลล์มะเร็งที่มีอยู่แล้วเนี่ยลดจำนวนลงเพราะพอเม็ดเลือดขาวแข็งแรงก็เหมือนกับมีตัวกินเซลล์มะเร็งอะนะ ลดจำนวนลง และยังไป activate กระตุ้น เอ็น เค cell เนาะเพื่อจะลดการเกิดขึ้นของมะเร็งอันใหม่อะค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องเนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือ นอกจากมะเร็งอันเก่าถูกทำลายไปแล้วไอ้อันที่จะเกิดใหม่เนี่ยมันก็เกิดไม่ได้ เพราะว่ามันไปกระตุ้น เอ็น เค cell แข็งแรงเนาะอันนี้มีงานวิจัยหมดเลยนะทุกคนเนี่ยไม่ได้พูดแบบลอยๆเนาะมีงานวิจัยทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยแล้วไม่ได้ทำให้ เอ็น เค cell หรือภูมิคุ้มกันแข็งแรงเนี่ยโอกาสกลับมาเป็นมะเร็งเยอะมากเลยนะคะ ซึ่ง ประสบการณ์ของเนเนี่ยเจอคนที่เป็นมะเร็งกลับมาเยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรา ถ้าเราไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างครอบคลุม การเลือกใช้ สารสกัดที่มีงานวิจัยนะว่าช่วยเขาเรียกว่าเพิ่มภูมิคุ้มกัน ให้แข็งแรง สามถึงห้า เท่า ถ้าเทียบกับคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้ไม่ได้ดูแลอาหารการกินนะ มันจะช่วยเพิ่ม เกราะป้องกันเพิ่ม เอ็น เค cell อะนะ ทำให้ เอ็น เค cell ของเราเนี่ยก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันธรรมชาติของเรา เพิ่มจำนวนแล้วเราก็แข็งแรงขึ้นอ่านอกจากนี้นะทุกคนเขาก็มีการทดลองอีก อ สถาบัน ที่ต่างประเทศนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ย เขาพบว่า เวลาเขาให้คนที่อาสาสมัครเนี่ยทานเบต้ากลูแคน สี่สิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย แล้วป่วยเป็นโรคร้ายๆเนาะ โดยเฉพาะโรคมะเร็งเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเนี่ยมีการตอบสนองก็คือว่ามันมันออกฤทธิ์แล้วไปรู้สึกได้อะสำหรับเบต้ากลูแคนนะที่นี้ใช้คำว่ารู้สึกได้ทุกคนเวลาเรากินอาหารเสริมสารสกัด พวกนี้มันจะมีอาหารเสริมที่เรากินแล้วเราไม่รู้สึกอะค่ะ ยกตัวอย่างสมมติเรากินวิตามินซีนะ วิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินเวลาเรากินแล้วเราไม่ค่อยรู้สึกหรอก แต่เบต้ากลูแคนเนี่ยกินแล้วรู้สึกเลย อ่ามันเป็นยังไงทุกคนสมมุติวันนี้เราเป็นหวัดมากเลยเนาะโอ้โหไอจามเป็นหวัดคัดจมูก เรากินวิตามินซีแล้วเราลองเทียบกินเบต้ากลูแคนจริงเขามีงานวิจัยหมดเลยนะแล้วอย่างตัวนี้เนี่ยก็วิจัยตัวเองแล้วก็มีลูกค้าที่ซื้อไปเล่าให้สู่กันฟังอะนะว่าเวลาเขากินวิตามินซีกับเขากินเบต้ากลูแคนมันจะคนละอารมณ์กันนะคะเบต้ากลูแคนทำไมก็ถึงเห็นรู้สึกได้เลยเพราะ พอเขาไปทำงานในระดับของยีนนะคะเขาไปสื่อสารโดยตรงกับยีนเม็ดเลือดขาวเลยนะมันก็จึงทำให้สามารถที่จะรู้สึกได้การรู้สึกก็คือถ้าสมมติกรณีเป็นหวัดไอ้น้ำมูกไหลหรือว่าอาการเจ็บคอเจ็บอะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นเลยรวมถึงคนที่เป็นโควิดก็จะมาเล่าให้ในฟังเยอะกับอีกกรณีนึงสมมติเรานอนไม่พอเงี้ย แล้วเราทานเบต้ากลูแคนปุ๊บเราจะรู้สึกได้เลยว่าเออสดชื่นขึ้นไม่เหนื่อย ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือเบต้ากลูแคนเนาะ แล้วก็ เขาก็มีงานวิจัยอีกนะคะว่า มีการให้อาสาสมัครเนี่ยทานเบต้ากลูแคนแล้วพบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมีค่ามะเร็งที่หลงเหลืออยู่ในไขกระดูกจากบวกกลายเป็นค่าลบนั่นแปลว่ามันไปตอบสนองกับ เซลล์มะเร็งอะนะทำให้ลดจำนวนเซลล์มะเร็งนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมีชีวิตอยู่โดยไม่กลับมาเป็นซ้ำนานถึงสองปีถ้ามีการใช้เบต้ากลูแคนอย่างต่อเนื่องนะทุกคน เพราะเบต้ากลูแคนอย่างที่เนบอกว่าเขาทำงานในระดับของยีนยีนของมนุษย์เราเนี่ยมียีนหลายยีนนะคะมีกลุ่มยีนเยอะมีทั้งยีนเอาตัวรอดด้วยซึ่งยีนเม็ดเลือดขาวเนี่ย เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาถูกควบคุมเขาว่ามียีนอยู่เนาะยีนเนี่ยเปรียบเสมือนกับตัว conductor ทุกคนสมมติว่าวงดนตรีใช่ไหม conductor คือผู้ผู้ควบคุมวงเนาะสมมุติว่ายีนมันเกิดการบกพร่องซึ่งคนที่ เป็นมะเร็งอ่ะเขาก็จะมี เขาเรียกรอยโรคก็คือเป็นมาจากยีนแต่ถ้าเขาสามารถแก้ไขยีนเขาได้เนาะ เขาไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งนะคะ ซึ่ง การทำงานของเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาทำงานระดับยีนเนาะเขาก็ไปทำให้ยีนแข็งแรงเพื่อยีนจะได้สั่งการเม็ดเลือดขาวในร่างกายมนุษย์เรามีเม็ดเลือดขาวเนี่ยอยู่ห้าชนิด แต่จริงๆแล้วทุกชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น macrophage monocyte แล้วก็ neutrophil อะไรเม็ดเลือดขาวทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยทุกคนจริงๆแล้วเขาเป็นตระกูลเป็นญาติเป็นพี่น้องกันหมดเลยเนาะ แต่ตัวที่เป็นตัวเด่นในการที่เก็บกินเซลล์แปลกปลอมก็คือ macrophage ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาไปทำปฏิกิริยาโดยตรงกับผนังเซลล์ผนังเซลล์ของเม็ดเลือดขาวเขาเรียกว่าปุ่ม receptor ไอโครงสร้างของเบต้ากลูแคนนี่ก็สำคัญนะทุกคนเพราะว่าเบต้ากลูแคนมันมีหลายฟอร์มหลายแบบหลายยี่ห้อหลายชนิดนะนะแต่ชนิดที่ มีโครงสร้างที่จะสามารถสื่อสารกับยีนแบบอย่าง ตรงๆอะเนาะก็คือโครงสร้าง หนึ่งสามหนึ่งหก ดี ทุกคนเคยได้ยินเนาะโครงสร้างของตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยจะมีทั้งโครงสร้าง หนึ่งสาม อ่าแล้วโครงสร้าง หนึ่งสามหนึ่งหก อะไรเงี้ยแล้วนอกนี้มันยังจะมีจาก เอ่อเขาเรียกว่าแหล่งที่มาเนาะจาก เขาเรียกว่า จากยีสต์สายพันธุ์ Saccharomyces cerevisiae สายพันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้ มีโครงสร้างที่เป็น หนึ่งสามหนึ่งหก อ่ะเยอะพอมีโครงสร้างพวกนี้โครงสร้างพวกนี้มันเป็นเหมือนกับรหัสที่จะไขเข้าไปในผนังเซลล์ของยีสต์ซึ่งมันเป็นเหมือน กุญแจกับแม่กุญแจ พอมันคลิกเจอกันมันก็เหมือนการเปิดรหัส ยีนรหัส ดี เอ็น เอ พวกนี้เนาะ ทำให้เกิดกลไกการทำงานมันเหมือนกับ สมมุติบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยทุกคนสมมุติว่าเราเนี่ยจะไปกดเงินเนาะแล้วเราจำรหัสไม่ได้ มันต้องมีรหัสใช่ไหมคะรหัสสมมติว่าเราเราตั้งรหัสไว้สี่ตัว ผนังเซลล์ของยีสต์เนี่ยเขาก็เขาก็จะได้รับสารเบต้ากลูแคนเนี่ย ตัวเบต้ากลูแคนก็จะต้องมีเหมือนรหัส เอ ที เอ็ม อ่ะคุณถึงจะเข้าไปได้ซึ่งมันจะต้องเป็นโครงสร้าง หนึ่งสามหนึ่งหก ดี นะมันจะไขเข้าไปในยีนได้ แล้วพอไขเข้าไปในยีนมันเกิดการกระตุ้น เข้าไปถึงยีนนะยีนก็จะทำงานสั่งการยีนเนี่ยเป็นเหมือนหัวหน้านะทุกคนสั่งการเม็ดเลือดขาวเนี่ยให้ทำงานตรงไปตรงมามีประสิทธิภาพคนที่ป่วยเป็นมะเร็งได้เนี่ยนะคะเกิดจาก เม็ดเลือดขาวเนาะเม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานเสียสมดุลค่ะเสียสมดุล มนุษย์เราจะมีต่อมน้ำเหลืองน้ำเหลืองเนี่ย ต่อมน้ำเหลืองเนาะเอาไว้สำหรับเวลาที่เกิดเกิดเชื้อแปลกปลอมเชื้อโรคอะไรเงี้ย เพื่อที่จะ ลากเชื้อโรคไปไว้ที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เรียกเม็ดเลือดขาวมามาดูดูดูหน้าเชื้อโรคเนาะ แต่คนที่เม็ดเลือดขาวทำงานขาดประสิทธิภาพอะค่ะ เขาก็จะ ไม่จัดการกับเชื้อโรคอะคนที่เป็นมะเร็งแล้วมีจำนวนเม็ดเลือดขาวเยอะก็จริงแต่เม็ดเลือดขาวไม่จัดการเพราะมันขาดประสิทธิภาพการใช้เบต้ากลูแคนเนี่ยไม่ได้เป็นการแทรกแซงแต่เป็นการไปปรับจูนเนาะให้ตรงระบบเม็ดเลือดขาวไม่ทำงานต่ำมากเกินไปหรือว่า error อย่างมะเร็งเนี่ยมันจะมีมะเร็งแบบ ภูมิต่ำเนาะบางคนเนี่ยเป็นมะเร็งเพราะว่าภูมิคุ้มกันต่ำมากวิตามินดีก็ต่ำสารอาหารก็น้อยแต่บางคนจะมีเป็นมะเร็งที่แบบดูแข็งแรงมากเลยอะ แต่ดันเป็นมะเร็งเงี้ยอันนี้ก็คือภูมิเพี้ยนทุกคนเพราะฉะนั้นเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะปรับจูนให้สมดุลนะอันนี้คือในส่วนของเบต้ากลูแคน เออถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนตัวนี้เป็นตัวที่ แทบไม่มีผลข้างเคียงทุกคนจากประสบการณ์การใช้สารสกัดของนี้นะตั้งแต่ขายมาห้าปี เออนี้ก็เจอคนเป็นแบบเยอะๆมากเลยเนาะ มีคนที่จะรู้สึกว่าตัวเองแบบมีการตอบสนองที่รู้สึก ที่รู้สึกที่รู้สึกเหมือนกับว่ามีปฏิกิริยาต่อกันก็คือว่าจะมีอยู่ท่านหนึ่งเขาทานเบต้ากลูแคนไปแล้วเขามีเม็ดขึ้น แต่ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับทุกคนเคย ปลูกฝีไหมเออเหมือนเราฉีดวัคซีนนะเนาะซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาไปกระตุ้น activate ภูมินะทุกคนอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้วิธีนี้กับเด็กด้วยการไม่ไม่ต้องฉีดวัคซีนเคมีเนาะแต่ใช้เบต้ากลูแคนแทน แล้วก็ไปทำให้เกิดการมี เขาเรียกว่าปลูกเหมือนเหมือนกระตุ้นภูมิอะค่ะด้วยการใช้เบต้ากลูแคนเนาะซึ่งบางท่านเนี่ยก็จะเกิดการเป็นแบบนี้ได้มันคล้ายๆเราเราปลูกฝีนะมันก็จะมีมีเม็ดเม็ดผื่นๆขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแต่ท่านเนี้ยเขาก็ให้ข้อมูลเนี้ย บอกว่าแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกกังวลเนาะเพราะว่าตอนที่เนทำคลิปอะทุกคนเนจะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ การเขาเรียกว่าสารพิษการที่เราเนี่ย ใช้ธรรมชาติบำบัดแล้วร่างกายขับพิษไม่ทันเนาะร่างกายก็จะเกิดการเอาพิษออกบางทีก็จะเป็นผื่นเป็นตุ่มเป็นเม็ดหรือบางคนก็บวมแดงร้อนอะไรเงี้ยแต่เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นปฏิกิริยาของการขับพิษเนาะ เช่นเดียวกันเวลาเราใช้เบต้ากลูแคนแล้วมันเกิดการกระตุ้นภูมิขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นได้แต่ท่านเนี้ยก็บอกว่าถึงมีเม็ดแต่ก็รู้สึกร่างกายสดชื่นสบายมากกว่าไม่ใช้ ซึ่งอันนี้อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับบางคนที่ไม่เคยใช้เบต้ากลูแคนไม่ต้องไปกังวลและกลัวนะเนี่ยจะบอกให้เป็นสารสกัดที่ดีปลอดภัยและผลข้างเคียง น้อยที่สุดแล้วถ้าเทียบกับเกลือดำนะทุกคนเอาจริงนะ เกลือดำเนี่ยยังมีผลข้างเคียงเยอะกว่าเบต้ากลูแคนเนาะแต่เนี้ยเกลือดำเขาดีตรงที่ว่าราคาเขาถูกจับต้องได้แต่ต้องใช้ให้เป็นนะคะต้องใช้ควบคู่กับการออกแบบอาหารเกลือดำเนี่ยก็เป็นตัวฆ่าเซลล์มะเร็งนะถ้าเรารู้จักใช้ใช้เป็นเนี่ยนะ ทุกอย่างที่ร้านที่เนะขายเนี่ยทุกคน การใช้เป็นหมายความว่า แต่ทีเนี้ยบางคนเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมานั่งออกแบบอาหารการกินเนาะอยากรู้ว่าตัวไหนมันช่วยเกี่ยวกับลดเซลล์มะเร็งตัวไหนมันช่วยเกี่ยวกับการทำให้มะเร็งไม่กลับมาหรือว่าใช้ร่วมกับการจะไปเคมีบำบัดอ่าท่านนี้จะเสนอแนะก็ตัวเบต้ากลูแคนเลยนะคะส่วนตัวอื่นๆถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้เบต้ากลูแคนงานวิจัยมะเร็งเนี่ยไม่ได้มีแต่เบต้ากลูแคนนะทุกคนและบางบางผลิตภัณฑ์เขาก็ไม่มีงานวิจัยแต่มันมีงานวิจริงวิจริงคือว่าเกิดขึ้นจริงๆกับกับผู้คนแล้วหายมะเร็งอ่ะก็มีเยอะนะคะอย่างอย่างการใช้สูตรเกลือดำเงี้ยเนาะเยอะแยะ ส่วนตัว Nerve ทู Nerve วัน Nerve ทู เนี่ยก็มีอยู่ใน งานวิจัยของสถาบันมะเร็งแห่งชาติอเมริกานะเขาก็มีการวิจัยว่าการใช้ Nerve ทู ก็ลดเส้นทางมะเร็งแต่ทีเนี้ยราคามันก็จะแตกต่างกันนะ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละท่านนะเนาะแต่เนี้จะบอกว่าแบบนี้นะคะว่าตัวเบต้าเนี่ยก็มีงานวิจัยมะเร็งเยอะแยะ และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องวิจัยจากแคปซูลที่เรากินอย่างตัวที่เนขายเนี่ยทุกตัวเนี่ยมันจะต้องมีการวิจัยจากแคปซูลนะเพราะเวลางานวิจัยมันจะมีงานวิจัยแบบวิจัยโดยภาพรวม ภาพรวมคือเบต้ากลูแคนเนี่ยช่วยได้แต่เราต้องรู้ว่าเบต้ากลูแคนที่เรากินเนี่ยช่วยได้หรือเปล่าแล้วมันเข้มข้นขนาดไหนแล้วมันบริสุทธิ์ขนาดไหนแล้วมันปลอดภัยขนาดไหนนะ เหมือนกับอันนี้ก็เหมือนกันอย่าง Nerve ทู อย่างเงี้ยสารสกัดเขาสกัดมาจากพวกสมุนไพร ที่เอามาออกฤทธิ์ผสานกันแล้วทำให้กระตุ้น Nerve ทู ทำให้ไปลดสนิมลดพิษในร่างกายอย่างเงี้ย ก็คือต้องวิจัยจากแคปซูลที่เรากินนะแล้วพอพอเรารู้อย่างเงี้ยเนาะมันก็จะชัวร์ด้วยนะคะทุกคนอ่ะนี่แหละสรุปงานวิจัยมะเร็งก็จะมีตัวเบต้ากลูแคน เอ็น อาร์ เอฟ ทู ของสถาบันมะเร็งแห่งชาติอเมริกา แล้วก็สองตัวนี้จะเป็นตัวที่ เกี่ยวข้องกับงานวิจัยเกี่ยวกับมะเร็งแต่แต่เอาจริงแล้วทุกคนแม้แต่ตัว Hawthorn Coenzyme คิว เท็น ตัวกระปุกสีแดงเนาะ โคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยก็ช่วยลดเซลล์มะเร็งเพราะอะไร เพราะคนที่เป็นมะเร็งอ่ะทุกคนรู้ไหม เกิดจากการหายใจในระดับของเซลล์เขาเรียกว่าพลังงาน เอ ที พี มันผิดพลาดนะเนาะ การหายใจในระดับเซลล์เกี่ยวข้องกับไมโตคอนเดรียนะคะ มันเกิดการทำงานผิดพลาดเนาะ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ย เซลล์เซลล์ของมนุษย์เราอ่ะเขาเรียกว่าเซลล์ตัวอ่อนเนาะ เซลล์ตัวอ่อนเนี่ยปกติจะต้องกำเนิดออกมาเป็นเซลล์ตัว ตัวที่แก่ที่จะไปเป็นเซลล์นู้นเซลล์นี้ แต่เซลล์ตัวอ่อน เซลล์มะเร็งอ่ะมันจะเป็นเซลล์ตัวอ่อน ที่แบ่งตัวแบ่งตัวไม่หยุดไม่หยุดยั้งอะค่ะ แบ่งจนกลาย เป็นแบบหยุดไม่ได้นะ ก็คือการเป็นกลายเป็นเซลล์มะเร็งนั่นแหละ ซึ่งการทานตัว คิว เท็น น่ะมันก็ช่วยในเรื่องพวกนี้ด้วย มันทำให้การหายใจเนี่ย เขาเรียกว่าการหายใจระดับเซลล์เนาะ ระดับเซลล์คือบางทีเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าในเซลล์ของเราเนี่ยมันมีการหายใจยังไง แต่มันเกี่ยวข้องกับไมโตคอนเดรีย ในระบบร่างกายของเรา ทีเนี้ย ทีเนี้ยทุกคน อันเนี้ยคือตัวสารสกัดเนาะ แต่ว่าเวลาที่เราอ่ะจะช่วยทำให้ทุกอย่าง มันดีนะ วันนี้ไม่ว่าใครจะเป็นมะเร็ง เป็นโรคร้าย เป็นโรคอะไรก็ตาม ทุกคนจำไว้นะ มันคือชั่วคราวนะ มันเป็นเขาเรียกว่า เหตุการณ์ชั่วคราวเพื่อที่จะทดสอบให้เราก้าวข้ามมันไปให้ได้ ใจเนี่ยสำคัญมาก จิตใจนะ จิตใจต้องมั่นคง แล้วก็ต้องยึดว่ามันปลอดภัย แล้วมันจะสามารถที่จะผ่านไปได้ แล้วแก้ไขได้ วันนี้มีคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่หมอฟันธงว่าอยู่ไม่รอดเนี่ยเยอะมาก ที่รอดอายุ เก้าสิบ ปีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะว่า วันนี้ขอให้เราอ่ะ เอ่อ ชัดเจนกับตัวเองว่าเราต้องการอะไรเนาะ เวลา เวลาอะไรที่มันยากกันนะคะ มันจะเป็นของขวัญที่ดีมากเลยของที่ได้มายากๆ ก็คือเวลาเราเกิดการมีปัญหาเยอะๆ เจ็บป่วยเยอะๆ ไม่ได้บอกว่าเราควรมีนะ แต่เมื่อมันต้องเกิดขึ้นแล้วอ่ะ เราแก้ปัญหาด้วยการ เขาเรียกว่ายอมรับแล้วไปต่อแบบ เขาเรียกว่าไปต่อแบบมีสติปัญญานะ อย่างมะเร็งเนี่ย การรักษาเนี่ย ถ้าบางท่านจะใช้วิธีรักษาแบบ เขาเรียกว่าทั้งแผนปัจจุบัน ซึ่งแผนปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเอาต้องยอมรับว่าเขาเก่ง ในเรื่องเขามียงมียาไปจัดการกับเซลล์อย่างเงี้ย เพราะเมื่อก่อนนี้ก็ปฏิเสธ เรื่องนี้นะ แต่พอนี้วิจัยคนที่มาปรึกษานะว่า เอ้ย เขาให้คีโมเขายังไม่เห็นเป็นอะไรเลย <laughs> เขายังอยู่ได้แข็งแรงปกติดีอะไรเงี้ย นั่นแปลว่า เออ เดี๋ยวนี้ ยาเขาก็โอ เขาก็น่าจะโอเคใช้กันได้ดี เพราะว่าเราดูทรงจากคนที่เป็นลูกค้าเนี้ยเยอะๆเนาะที่เขามาเล่าให้ฟังอะ แต่ทีเนี้ยทางแผนปัจจุบันน่ะเขาจะไม่เก่งเรื่องการฟื้นฟูร่างกายค่ะ เราจึงต้องหาความรู้ให้มันรอบด้าน เพราะแผนปัจจุบันเขาจะเน้นเรื่องการใช้ยาเนาะเขาก็จะเก่งเรายาตัวนั้นมันจัดการกับเซลล์อย่างนี้พุ่งเป้านั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ในส่วนของเราเนี่ยเราต้องเรียนรู้วิธีการฟื้นฟูเซลล์ฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งตัวฟื้นฟูเซลล์เนี่ย ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยช่วยฟื้นฟูเป็นเกราะป้องกัน ป้องกันเซลล์เกิดการเสียหายบาดเจ็บ ป้องกันเซลล์มะเร็ง ป้องกัน แม้เป็นมะเร็งแล้วก็ไม่ให้มันกลายพันธุ์ หรือว่าไม่ให้มันเกิดการบาดเจ็บไปถึงในส่วนเนื้อเยื่อส่วนอื่นๆที่จะถูกเคมี คีโมบำบัดอะไรเงี้ย เคมีบำบัดเนี่ยเนาะ รวมถึงตัว เอ็น อาร์ เอฟ ทู ซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการลดเส้นทางมะเร็งเหมือนกัน เพราะมันไปลด oxidative stress ลดความเครียด อันนี้ใครจะเลือกใช้ แบบไหนขึ้นอยู่กับงบประมาณเลยนะทุกคน อันนี้คือสารสกัดที่ช่วย ลดมะเร็งและมีงานวิจัยเนาะ ส่วนการจะใช้เกลือดำเพื่อเพิ่มความเป็นด่างให้กับร่างกาย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวก หรือใครจะดื่มน้ำคลอโรฟิลเพื่อจะทำให้ร่างกายเราเนี่ย มีการไหลเวียนของเลือดที่ดี มีการดีท็อกซ์พิษอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้ได้ แต่เนี้ยอยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าการฟื้นฟูร่างกายเราเลือกทำในสิ่งที่เราเนี่ย ทำได้นะ อันไหนที่ทำได้ก่อนเราทำก่อน โดยที่เราไม่ต้องไปแบบบางทีถ้าเรายึดว่าเดี๋ยวต้องทำทุกเรื่องเงี้ย เดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำเลย <laughs> เอาทำเรื่องที่ทำได้ก่อน วันนี้ใครใช้เบต้าได้ก่อนอ่ะใช้เบต้า บางคนใช้เบต้าไม่ได้ก็กินน้ำผัก น้ำคลอโรฟิล น้ำสีเขียว น้ำอะไรที่เป็นใบเขียวหรืออะไรพวกเนี้ย หรือการดื่มน้ำตลอดทั้งวัน ถ้าไม่ได้ผอมมากเนาะ การดื่มน้ำเนี่ยมันก็ช่วยได้นะทุกคน เนาะ รวมถึงการฝึกสมาธิ การไปอยู่ในที่ที่สงบ การคิดดี คิดในด้านที่เหมือน manifest ก็คืออธิษฐานนะ manifest มันก็คือการ การอยากให้เราเป็นแบบไหน เรานั่งอธิษฐาน เวลาเราไปขอพรพระ หรือเราไปไหว้ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพเลย มันคือการตั้งใจที่อยากจะทำให้เราเป็นแบบนั้นนะ อันนี้วิธีนี้ก็เป็นการช่วยจิตใจนะทุกคน เราก็เอามันทุกอย่างอะไรที่มันดีนะ เพราะนี้จะบอกให้นะคะทุกคน วันนี้เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมันเป็นเรื่องชั่วชั่วคราวเท่านั้นแหละ มนุษย์เราทุกคนเกิดมาบนโลกนี้เจออุปสรรคกันเยอะแยะไปหมดเนาะ แล้วแต่มันจะมารูปแบบไหน แต่ทุกอย่างมันมาเพื่อที่จะทำให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมากๆอะทุกคน มันทำให้เราสามารถที่จะ ก้าวข้ามและระมัดระวังและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ตอนนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ที่ร้านนี้เนี่ย หมดหมดโปรแล้วนะที่นี้จัดโปรนะ แต่ว่าสินค้าคุณภาพคุณภาพเนี่ยก็ยังคงจำหน่ายอยู่ แล้วก็ยังส่งต่อไปให้ทุกคน เรื่องสุขภาพรอช้าไม่ได้เนเป็นคนที่ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนนะคะ ก็จะ นั่งดูออเดอร์ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่ใส่ใจสุขภาพเนาะ เพราะว่าแม้ว่าเราจะไปเที่ยว เราจะไปสังสรรค์แต่เราอย่าลืมเสริมเกราะป้องกันให้กับร่างกายนะ เวลาบางครั้งเราอาจจะพักผ่อนไม่เต็มที่นะการใช้เทคโนโลยีหรือใช้สารสกัดเนี่ยมีข้อดีก็คือ สะดวกไงคะพอเรากินเข้าไปปุ๊บอ่าเขาก็ไปช่วยในเรื่องของระดับเซลล์ของเราเนาะ แต่เราก็ต้องระวังเรื่องอื่นด้วยแต่ว่าสิ่งไหนที่เราทำได้ให้ของขวัญกับร่างกายก็คือให้สิ่งดีๆกับร่างกายวันนี้เราให้สารสกัดได้เราก็ให้เขาวันนี้ให้อาหารดีๆได้เราก็ให้เขาวันนี้เราให้ความรู้สึกรักความรู้สึก ให้อภัยตัวเองเราก็ให้เขาเนี่ยคือการของขวัญที่ดีที่สุดนะทุกคนก่อนที่เราจะไปให้คนอื่นนะให้ตัวเองก่อน นะเนเนี่ยเป็นคนเป็นคนที่ไม่เคยเสียดายสารสกัดดีๆกับร่างกายนะทุกคน แล้วเนก็เป็นคนที่เสียดายเวลาอันมีค่าเนจะให้ตัวเองเยอะคือการฝึกสมาธิถ้าวันนี้เรานั่งสมาธิได้เนี่ยเราก็เป็นการให้ของขวัญตัวเองนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะถ้าเดินทางก็เดินทางปลอดภัยถ้าตอนนี้ยังเป็นอะไรอยู่เดี๋ยวทุกคนก็จะหายเพราะเนจะบอกให้นะ โรคภัยไข้เจ็บไม่ได้มีอยู่จริงเป็นของชั่วคราวมาเพื่อทดสอบเราแต่ถ้าเราจิตใจเรา มั่นคงแน่วแน่ว่าเราต้องการที่จะสุขภาพแข็งแรงเราจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะปัจจุบันนี้มีตัวช่วยเราเยอะนะคะขอแค่เรามีใจที่อนุญาตที่จะเป็นอิสระต่อการที่ไม่มีโรคอะไรอะเนาะ โอเคนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะก็มาทักทายกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บ๊ายบายนะคะ